ทำแบบนี้ลูกค้าติดแน่นอน ติดอะไรติดใจค่ะ ทำแบบไหนหนึ่งเลย ให้ มีการ consulting ลูกค้า หรือเวลาลูกค้ามาถึงร้าน มีการพูดคุยสอบถามถึงอาการถึงความเจ็บป่วยของลูกค้า หรือความต้องการของลูกค้าว่าวันนี้ต้องการมานวดทำไม ข้อสองเลย เมื่อเรารู้แล้วเราบริการด้วยความใส่ใจ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ ไม่ใช่แบบ สักแต่ว่านวดสักแต่ว่าทำใส่ใจนะคะ ลูกค้าสัมผัสได้ถึงพลังงานถึงความใส่ใจของเรา และข้อสามนะคะ สุดท้ายมีการสอบถามบริการหลังการขายว่างั้นเถอะ บริการสอบถามไปว่าเออหลังนวดแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง และแนะนำว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะ แบบนี้จะทำให้ลูกค้านะคะ รู้สึกว่าคุณใส่ใจเอาใจใส่และประทับใจ